ไม่ถึงสามสิบเมตรพอเลี้ยวมาปุ๊บจ้าเอ๋ เจอควย ตำรวจยืนดักเห็นไหม นี่แหละครับคือยุทธวิธีของจราจรสน.พระโขนง เรา เป็นคนนำเสนอนะครับแต่เราก็นำเสนอไปไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ก็ไม่มีผู้บังคับบัญชาไม่มีหน่วยงานไหน สามารถที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ได้นะครับเขาก็ยังมายืนดักเหมือนเดิมนะครับ วอมีการวอเยาะเย้ยด้วยนะ <laughs> พฤติกรรมสุดยอดมากนะครับวอเยาะเย้ยประชาชนยิ้มแห่ด้วยนะ <laughs> ดู มีการวอเยาะเย้ยประชาชนแล้วก็ยิ้มแห่ ไอ้วอเนี่ยเขาเอามาให้ปฏิบัติหน้าที่นี่เนี่ยวอดำเนี่ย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  เนี่ยวอวอดำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวอดำเนี่ยเขาเอามาให้วอปฏิบัติหน้าที่ แต่ตอนนี้เอามาวอเยาะเย้ยประชาชนนี่คือพฤติกรรมของจราจรสน.พระโขนงนะครับสุดยอดนะครับ ของใช้หลวงของใช้ราชการแต่เอามาวอเล่นเอามาวอเยาะเย้ยประชาชนสุดยอดไหมครับนะ เอาไม่เรียกแล้วเหรอประยุทธ์ วันนี้มีสี่ตัวนะครับวันนี้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ วันนี้มาทั้งหมดสี่ตัวมาให้กำลังใจนะครับ เขาเขาวอกัน เขาวอบอกกันว่า เออเห็นไหมเห็นรถไหม เห็นไหมรถปอเต็กตึงรถ ไอ้รถฉุกเฉินเขารีบไป มันวอบอกว่ามาแล้วสี่ตัวนี่คือคำพูดของตำรวจนะครับได้ยินไหม ตำรวจมันพูดกันในวอบอกว่ามันมาแล้วสี่ตัวนี่คือคำพูดตำรวจนะครับ ไม่ใช่ตำรวจที่ไหนครับตำรวจจราจรสน.พระโขนงครับมันพูดกันในวอเมื่อกี้มันบอกว่ามาแล้วสี่ตัว สุดยอดไหม นี่ยิ้มเย้ยๆยิ้มเย้ยๆ